สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว Beyblade X นี่วันนี้มา สอง ชุดเป็นชุดใหญ่ด้วยเบิ่ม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 นะฮะ เป็นชุดอันนี้ก่อน Hell's Chain Deck Set นี่ มากันทีเดียว สาม ตัวก็คือซื้อชุดนี้บล็อกนี้กล่องนี้นะฮะ ก็เอาไปลงแข่งได้ เพราะลงแข่งเขาใช้ สาม ตัวนะครับ นี่ซึ่งประกอบด้วย Hell Chain Hell Chain เนี่ยคือ Beyblade อันที่ สอง ของ Bird คุงของเรานั่นเองครับ แล้วก็มีนี่ Wizard Arrow แล้วก็ Knight Lance มาให้ด้วย แต่ว่าเป็นคนละสีกับในอนิเมะนะ ปั๊บนี่อ่ะส่วนประกอบครับนี่เบิร์ดของเรานะฮะก็เรียกได้ว่าใครอยากได้ Hell Chain นะครับก็ซื้อกล่องเดียวนะครับได้ สาม ตัวเลยนะครับถ้าไม่อยากได้ก็ไป trade ไปอะไรกับคนอื่นนะเก็บไว้เถอะนะครับอย่างน้อยมันเป็นอะไรเป็นอะไรได้นะครับโอ้ยเขาบอกว่า Hell Chain เนี่ยสูงกว่า Hell Side นี่นี่เขาบอกเอาไว้นะฮะอืมก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันยังไงนะฮะอ่ะต่อมานะฮะอันนี้ครับนี่ของ X ของเรานะครับนี่ Dran Dagger Deck Set นะครับผม บี เอ็กซ์ ยี่สิบ นะฮะนี่นะครับและในเซตนี้ก็จะประกอบไปด้วย Shark Edge และ Night Shield นะครับแต่เป็นคนละสีกับในอนิเมะเช่นเดียวกันเหมือนกล่องนั้นนะฮะว้าบนี่ของเอ็กซ์หรือว่าของหน้ากาก X ของเราเห็นว่าตัว blade เนี่ยมันจะถี่กว่า Dran Sword นะฮะแล้วก็สองอันนี้นะครับแถมมาให้ในชุดเดียวกันมาแกะทั้งสองกล่องกันเลย นี่ครับ blade ของ Hell's Chain โอ้ดูดีครับมันเหมือนโซ่ไหมสวยเนอะโอ้พี่แมนชอบมากเลย มันดูเป็นโซ่แบบอืมเหมือนโซ่มาคล้องคล้องคล้องเรียงกันอย่างนี้นะครับร้อยกันเป็นวงกลมและพี่โหลกแดงของเรานี่เป็นแนวหันข้างด้วยนะครับต่อมานี่ครับ ratchet ของเขานะฮะเอ้ยดูสูงจริงทุกคนดูดินะฮะห้าแฉกนะครับและนี่บิดหรือว่าตูดของเรานะครับนี่ครับอืมก็ดูสูงนะ ลองประกอบให้ดู ป๊าบ อ่านี่ประกอบเสร็จแล้วครับเป็นแบบนี้นี่นะฮะฟาบ ก็ดูสูงอยู่นะครับดูสูงอยู่อืมไปดูตัวถัดไป นี่คือ Night Lance นะครับอืมที่แถมมาในกล่องเดียวกันกับ Hell's Chain นะฮะแต่เป็นสีเหลืองนะครับและเป็นตูดแบบนี้นี่โอ้น่าจะวิ่งพลาดน่าดูนะครับคุณผู้ชมมาลองประกอบกันเลย ฟาบนี่ครับนี่ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยว test ให้ดูทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้ test แค่ Dran Dagger กับ Hell's Chain แน่นอนนะฮะ และนี่คือ Wizard Arrow แบบสีส้มนะครับนี่ bit ของเขาเป็นแบบนี้เป็น Type Defense นะฮะเป็นเข็มอย่างนี้เลยนะฮะ Ratchet ของเขาเป็นสี่แฉก ป๊าบแบบนี้ครับทุกคน อ่านี่ครับ Dran Dagger โอ้ยดู blade ของเขาโอ้โหมีกี่แง่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแง่งอะเปาะเปาะเปาะว่าเรียกได้ว่าเฉาะศัตรูแบบทีๆกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะเปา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 ะโอ้และมังกรของเราก็หันข้างแบบเดียวกับ Hell's Chain เลย blade ดูงดงามมากนะฮะคุณผู้ชมชอบอ่ะ แล้วมาอืมนี่ฮะ Ratchet ของเขานะครับนี่ ตัวนี้มีไม่ใช่แค่สีน้ำเงินอย่างเดียวมีสีขาวด้วยนะครับ ครับนี่และอันนี้คือ bit ของเขานะครับดูเป็นแท่งสี่เหลี่ยมออกมาอย่างนี้เลยนะครับทุกคนเออมันจะวิ่งขนาดไหนกันนะอืมเดี๋ยว bit ดรานซอสมาเทียบให้ดูอ่านี่คือดรานซอสนี่คือดรานแดกเกอร์นะครับอ่าเห็นไหมเห็นป่ะ bit เขาเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่นี้เล็กกว่าสูงกว่านะครับตรงที่จะเข้าตรง Extreme Line เนี่ยเขาค่อนข้างจะสัมผัสน้อยกว่านะกับดรานซอสนะครับเดี๋ยวมาดูมันต่างกันยังไงตอนเล่นเนาะอ่ะนี่ครับ Shark Edge สีเขียวอืมปั๊บอันนี้ bit ของเขานะครับเออ bit ของเขาคล้ายๆดรานซอสเลยนะฮะปั๊บนี่และนี่คือ Knight Shield สีม่วงครับอ่าเอ Shield หรือ Lance อ่ะ Shield Shield หันข้าง Lance ต้องหันตรงนะครับและ bit ของเขานะฮะเป็นแบบ balance นะครับปั๊บนี่ครับผมครับมาเดี๋ยวเรามาเอา Hell Chains มาสู้กันจะมาสู้กับ Hell Side โอ้ลองดูซิจะเป็นอย่างไรนะครับร่างอัปเกรดของพ่อเบิร์ดกับร่างเดิมของพ่อเบิร์ดนะครับ three two one go shoot เฮ้ยโอ้โห Hell Chain เป็นไงดอกแรก Hell Chain นำไปก่อนครับปามทุกคนเชียร์ใครอ่ะ Hell Chain หรือ Hell Side มาดูกันครับยกที่สอง three two one go shoot โอ้แตกครับแตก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 โอ้โห Hell Side ถึงกับ burst สุดยอดเลย Hell Chain โอ้โหเฮ้ยเราชนะสองยกรวดแล้วชนะแล้วจบแล้วโอ้โหเป็นไงครับมาเป็นไงความเทพของ Hell Chain ในบล็อกของ Hell Chain เนี่ยเขาจะมี Knight Lance กับ Wizard Arrow เอามาสู้กันเลยดีกว่าอ่า Knight Lance กับ Wizard Arrow เอาอันนี้เลยมาอ่าอันนี้เป็น Wizard Arrow ที่แถมมากับบล็อกของ Hell Chain นะครับก็จะเป็น Defense Type นะครับส่วนนี้เป็น Knight Lance นะครับที่แถมมากับบล็อกเดียวกันนะฮะเป็นตูดเป็น Attack Type นะครับโอ้ถ้าตามหลักทฤษฎีนะฮะเขาบอกว่า Defense จะชนะ Attack มาดูกัน three two one go shoot เฮ้ยเฮ้ยตอกเมื่อกี้สวยมากทุกคน Knight Lance นำไปก่อนนะครับหนึ่งแต้ม three two one go shoot อ่าเรายึดตำแหน่งตรงกลางได้แล้วฮะเฮ้ย เอาชนะทุกทฤษฎีครับ <laughs> จริงๆมันอยู่ที่คน shoot ด้วยฮะ Knight Lance นะฮะชนะไป สองศูนย์ เลยเหมือนดอกเมื่อกี้เลยที่ Hell Chain ชนะ Hell Side ฮะ สองศูนย์ อ้าวไปดูอีกบล็อกหนึ่งนี่ดรานแดกเกอร์เอามาปะทะกับดรานซอสเลยระหว่างตูดแบบใหม่ที่สูงอย่างนี้เนี่ยกับตูดอันเก่านะฮะ Attack ปะทะ Attack นะครับร่างหนึ่งนะร่างสองนะฮะ three two one go shoot แตกครับแตกแตกใครแตก เอ้ย ดานซอสแตกคุณผู้ชมเนี่ยโดนเจาะโดนเจาะโอ้ยดึงคมมีดหนึ่งศูนย์แล้ว เฮ้ยนี่พอสองศูนย์นี่กลายเป็นของใหม่ชนะของเก่าหมดเลยนะเนี่ย three two one โอ้ชุด เหมือนเหมือนเหมือนดานแดกเกอร์เขาเน้นเจาะเบาๆนะเขาไม่แบบ ไม่ค่อยเข้า Extreme Line ง่ายๆแต่ว่าเฮ้ยเขาก็ชนะอีกแล้วครับคุณผู้ชม oh my god ของใหม่ชนะของเก่าทุกอันเลยทุกแมตช์เลยโอ้ เราเหลือตัวใน box เป็นไนท์ชิลนะครับกับฉลามนะฮะ Shark Edge นะครับอ่าทีมงานเราตัวไหนอ่า Shark Edge นะครับอ่าผมใช้ไนท์ชิลเป็นแบบ balance สีม่วง three two one โอ้ชุด แพ้ภัยตัวเองครับ ออกไปแล้ว Shark Edge แพ้ดอกแรกแพ้ภัยตัวเองนะครับอ่ะมาดูซิว่าไนท์ชิลจะทำชนะ สองศูนย์ ได้ไหม three two one โอ้ชุด อันนี้นับไหม ไปไต่เล่นอยู่ข้างบนกันโอ้ my god เสมอ โอ้ไนท์ชิลเราโอ้โหออกตำแหน่งเดียวกันกับ Shark Edge เมื่อกี้ด้วย ตัดสิน three two one โอ้ชุด เฮ้ยคู่นี้ดูสูสีนะฮะ แต่ผมว่า Shark Edge น่าจะหมดแรงแล้ว ดูเริ่มเมาแล้ว อ่า ไนท์ชิลชนะโอ้ซ้ำศพด้วยเป็นไงเย้ ครับก็จบไปแล้วฮะสำหรับ สอง เซตนี้กับเซต Hell's Chain Deck Set และ Dran Dagger Deck Set โอ้โหบอกเลยว่าคุ้มมากคุ้มจริงๆและแต่ละตัวนี่ไม่ใช่กระจอกนะโดยเฉพาะตัวนี้เห็นไหมโอ้โหต่อกันมันเลยนะครับทำเอา Dran Sword Burst เลยนะฮะเออแล้วตัวที่แถมมาอีกสองอันนี้คือแบบดีนะดีเลยนะครับยังไงรีบจับจองกันเดี๋ยวจะหมดซะก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้พี่ดูแมนด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเย้